วิธีติดตั้งฟอนต์ลง Microsoft 365 ไปที่ Google ค้นหาฟอนต์ที่เราต้องการใช้ ในตัวอย่างจะใช้ไทยสารบรรณ IT9 ไปที่ดาวน์โหลดไทยสารบรรณ IT9 เลื่อนหาแล้วคลิกโหลด โหลดเสร็จแล้วไปกดที่ไฟล์ เปิดขึ้นมาจะได้เป็นไฟล์ zip ทำการแตกไฟล์ออกโดยคลิกขวาเลือก Extract All กด Extract อีกครั้งเพื่อทำการแตกไฟล์ กดคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์ที่แตกออก คลุมไฟล์ทั้งหมด คลิกขวาเลือก Install ในที่นี้เคยลงไปแล้ว เลยขอข้ามไปเลยนะ เมื่อทำการ Install เรียบร้อยแล้ว เปิดโปรแกรม Word ขึ้นมา จะลองสร้างหน้าใหม่ขึ้น ค้นหาฟอนต์ที่เราทำการติดตั้งมา จะมีฟอนต์ที่เรา install ไปเรียบร้อยแล้วขึ้นมาครับ มาลองทดสอบกัน ฟอนต์นี้เวลาพิมพ์เลขจะกลายเป็นเลขไทยให้อัตโนมัติครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับ หากชื่นชอบวิดีโอกดไลค์กดติดตามให้กันได้นะครับ ขอบคุณครับ